สวัสดีครับ ผมอนุชารัตนสินนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ตอนนี้จะเสนอหัวข้อสมการ เชิญชมได้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อต๋องครับ และที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยก็คือคู่หูคู่มันของผมโรลเลอร์เบดมหัศจรรย์หรือโรลเลอร์ครับ ฮันแน่โชว์ใหญ่เลย วันนี้และอีกหลายๆวัน เราทั้งสองคนจะทำหน้าที่พาเพื่อนๆ ไปเจาะเวลาค้นหาคณิตศาสตร์กันให้มันระเบิดไปเลยครับ แต่ อย่าเพิ่งงงหรือว่าสงสัยว่าเจาะเวลาค้นหาคณิตศาสตร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง บอกใบ้ให้ก็ได้ว่างานนี้ นอกจากจะได้ท่องไปในประวัติศาสตร์อันยาวนานกับโรลเลอร์เบดมหัศจรรย์แล้ว ยังจะได้ทึ่งกับเรื่องราวของคณิตศาสตร์ที่น่าสนใจอีกด้วย เรียกว่าดูเพลิน แถมยังได้ความรู้ อ่ะ แล้ววันนี้โรลเลอร์จะพาเราไปไหนนะ
วันนี้โรลเลอร์อยากพาเพื่อนๆ เจาะเวลากลับไปในปี พุทธศักราช 2512 ไปดูการปล่อยยานอพอลโล 11 ขึ้นสู่ห้วงอวกาศครับ แต่ก่อนอื่นโรลเลอร์จะพาไปทักทายกับพี่หรือเพื่อนศิลปิน ที่มีความในใจจะบอกกับเพื่อนๆ พร้อมแล้ว ซิ่งไปด้วยกันครับ
เว้ย อย่าซิ่งสิเจ้าโรลเลอร์
ช่วงจากพี่ถึงน้อง
เทคนิคในการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คือมันเป็นการท้าทายความสามารถเรานะครับ แล้วจะสนุกกับมันนะครับ คือ สนุกไปกับมันเวลาคิดเวลา แก้ปัญหาของโจทย์อะไรอย่างเงี้ยครับพอมีโจทย์มาแล้วเราแก้ปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ หาคำตอบได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆที่ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ลองมา สนใจสักนิดนึงนะครับเผื่อมันจะทำให้เราสนุกเร้าใจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
แม่ ได้ฟังแบบนี้แล้วมีกำลังใจ เจาะเวลาค้นหาคณิตศาสตร์ขึ้นอีกเยอะ ไปด้วยกันเลยครับ
อุ๊ย โอ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือห้องบัญชาการการปล่อยยานอพอลโล 11 ที่เมืองฮุสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกายังไงล่ะ
ว้าว อุ๊ย
สองคนนั้นน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เข้ามาทำอะไรที่นี่
สวัสดีครับ ผมชื่อต๋องครับ และนี่คือโรลเลอร์เพื่อนของผม เราเป็นตัวแทนของเพื่อนๆที่ประเทศไทย มาชมการปล่อยยานอพอลโล 11 ขึ้นสู่อวกาศครับ แล้วน้าล่ะครับ เป็นใคร
มาจากประเทศไทยเหรอ น่าสนใจนะ ฉันคือผู้การยีน เป็นผู้ควบคุมการปล่อยยานในครั้งนี้
โอ้แล้วการปล่อยยานอวกาศเนี่ย หลักการเป็นยังไงครับ
ถ้าจะตอบง่ายๆก็คือ เรารู้ระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์ จากนั้นเราก็ต้องดูว่าความเร็วของยานอวกาศเป็นเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณระยะเวลาที่ต้องใช้ จากนั้นก็เตรียมทุกอย่างให้พร้อม ทั้งอาหาร เชื้อเพลิง น้ำ อากาศ แล้วก็ส่งยานอวกาศออกไป
โอ้คล้ายๆกับเรื่องสมการที่เราเคยเรียนเลยอะ
ใช่ อ้าว ไหนลองตอบคำถามง่ายๆนี้สิ สมมุติว่าโลกและดวงจันทร์มีระยะทางห่างกัน 400,000 ไมล์ ถ้ายานอพอลโล 11 เดินทางไปถึงดวงจันทร์โดยใช้เวลา 400 ชั่วโมง ลองคิดดูซิว่ายานอพอลโลเดินทางด้วยความเร็วเท่าใด
ง่ายนิดเดียวก็ 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมงนะสิ แต่ยังนึกไม่ออกว่าเกี่ยวข้องกับสมการยังไงล่ะครับ
ต้องหาความเร็วของยานอพอลโล 11 ได้ จากการเอาระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์ ซึ่งก็คือ 400,000 ไมล์เป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วยเวลาที่ใช้ในการเดินทาง ซึ่งก็คือ 400 ชั่วโมง นั่นคือ ถ้า 400 ชั่วโมง เดินทางได้ 400,000 ไมล์ แล้ว 1 ชั่วโมง เดินทางได้เท่ากับ 400,000 หารด้วย 400 เพราะฉะนั้น ยานอพอลโลมีความเร็วเท่ากับ 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งสามารถเขียนเป็นสมการได้ว่า 400,000 หารด้วย 400 เท่ากับ 1,000 นั่นเอง
เอะ แล้วสมการมันคืออะไรครับ
เป็นคำถามที่ดีมาก เดี๋ยวผู้การจะเล่าให้ฟัง ช่วงความหมายและสัญลักษณ์ของสมการ ต้องลองสังเกตจากประโยคสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับ 3 บวก 1 เท่ากับ 4 เป็นสมการ 2a เท่ากับ 5 เป็นสมการ r เท่ากับ 6 เป็นสมการ y เท่ากับ 4 ลบ 4 เป็นสมการ 4 มากกว่า p บวก 1 ไม่เป็นสมการ 56 ลบ 56 เท่ากับ 0 เป็นสมการ 5z ไม่เป็นสมการ
อ๋อ สมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้ว และสมการก็มี2ประเภท คือสมการแบบไม่มีตัวแปร และสมการแบบมีตัวแปร แล้วตัวแปรคืออะไรต๋องรู้ไหม
ตัวแปรก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่า เหมือนกับคำถามแรกที่เราไม่รู้ว่า ยานอวกาศเดินทางด้วยความเร็วเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น2บวก3เท่ากับ5นี่ก็คือสมการ และ2บวก x เท่ากับ5นี่ก็คือสมการ แต่เป็นสมการที่มี x เป็นตัวแปร
น้องๆ คงได้ชมกันไปแล้วนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับเป็นสมการ ประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าไม่เป็นสมการนะครับ คงเข้าใจแล้วนะครับ
ช่วงการหาคำตอบของสมการ
อย่าง2บวก x เท่ากับ 5 ก็หาคำตอบไม่ยาก แต่ถ้าเป็นสมการยากๆ เช่นการส่งจรวดไปดวงจันทร์ จะหาค่าของตัวแปรยังไงล่ะครับ
ก่อนที่จะหาคำตอบของสมการ เราต้องรู้ก่อนว่าคำตอบของสมการคืออะไร ซึ่งคำตอบของสมการก็คือ ค่าที่แทนลงไปในตัวแปรแล้วได้ประโยคที่เป็นจริง เช่น2บวก x เท่ากับ 5 ถ้าเราแทน x ด้วย 5 ประโยคนี้จะเป็นจริงหรือไม่
2บวก x เท่ากับ 5 นำค่า x เท่ากับ 5 แทนค่าลงไป ก็จะเป็น2บวก5เท่ากับ 5 แต่ข้างซ้าย2บวก5เท่ากับ 7 เพราะฉะนั้น 7 ไม่เท่ากับ 5
เพราะฉะนั้น 5 ไม่ใช่คำตอบของสมการ2บวก x เท่ากับ 5 แล้วถ้าเราเปลี่ยนไปแทน x ด้วย 3 ล่ะ
2บวก3เท่ากับ 5 จะได้ 5 เท่ากับ 5 ประโยคนี้เป็นจริงครับ ก็แสดงว่า 3 เป็นคำตอบของสมการใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว การหาตัวเลขมาแทนในตัวแปรนั้นเป็นวิธีหนึ่งในการหาคำตอบของสมการ แต่การหาคำตอบของสมการด้วยการแทนค่านั้นทำได้เฉพาะกรณีที่มีตัวเลขไม่มาก เช่น 10 บวก x เท่ากับ 15 แต่หากเป็นสมการที่มีตัวเลขที่ซับซ้อน เช่น 20x ส่วน 8 ลบ 5 ส่วน 2 เท่ากับ 400 คงไม่มีเวลาหาค่ามาแทนแน่ ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยสมบัติการเท่ากันของสมการเป็นเครื่องช่วย สมบัติการเท่ากันของสมการ สมบัติการเท่ากันของสมการประกอบด้วยสมบัติการสมมาตร สมบัติการถ่ายทอด และสมบัติการบวกและการคูณ สมบัติการสมมาตรก็คือ เมื่อมีจำนวน2จำนวนเท่ากันแล้ว จะกล่าวว่าจำนวนที่1เท่ากับจำนวนที่2หรือจำนวนที่2เท่ากับจำนวนที่1ก็ได้ นั่นคือกำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนใดๆ สมบัติการสมมาตรก็คือ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a นั่นคือถ้าจำนวน2จำนวนเท่ากันแล้วเราจะเขียนอย่างไรก็ได้โดยมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลางเช่น ถ้า x เท่ากับ 5 จะเขียนว่า 5 เท่ากับ x ก็ได้เอาละไหนต๋องลองยกตัวอย่างประโยคที่ใช้สมบัติการสมมาตรสัก 2-3 ประโยคสิ
X เท่ากับ y ดังนั้น y เท่ากับ x a บวก b เท่ากับ c ดังนั้น c เท่ากับ a บวก b 5 เท่ากับ 3x ดังนั้น 3x เท่ากับ 5
เก่งมาก ทีนี้ก็มาถึงสมบัติที่ 2 สมบัติการถ่ายทอด เมื่อมีจำนวนอยู่ 3 จำนวน ถ้าจำนวนที่ 1 เท่ากับจำนวนที่ 2 และจำนวนที่ 2 เท่ากับจำนวนที่ 3 แล้ว จำนวนที่ 1 จะเท่ากับจำนวนที่ 3 ด้วย ดังประโยคสัญลักษณ์นี้ ถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c ดังนั้น a ก็เท่ากับ c ด้วย นั่นคือสมบัติการถ่ายทอด ตัวอย่างเช่น x เท่ากับ y และ y เท่ากับ 5 ดังนั้น x เท่ากับ 5 ถ้าลบ 3p บวก 4p เท่ากับลบ3บวก4ทั้งหมดคูณด้วย p และลบ3บวก4ทั้งหมดคูณด้วย p เท่ากับ p ดังนั้นลบ 3p บวก 4p เท่ากับ p ด้วย พอจะเข้าใจไหม
สบมสบายมากครับ
ทีนี้ก็สมบัติที่ 3 แล้วนะครับ ก็คือสมบัติการบวกและการคูณ ลองดูตัวอย่างนี้ด้วยกัน นำเหรียญบาทมาวางไว้2กอง กองละ 5 เหรียญ แล้วใส่เหรียญบาทเพิ่มกองละ 4 เหรียญ ทั้ง2กองยังมีเหรียญบาทเท่ากันหรือไม่
อ๋อ ก็ต้องเท่ากันสิครับ
ใช่ นี่คือสมบัติการบวกที่ว่า ถ้ามีจำนวน2จำนวนเท่ากัน นำจำนวนอีกจำนวนหนึ่งมาบวก แต่ละจำนวนที่เท่ากันนั้น ผลลัพธ์จะเท่ากัน เช่น2บวก x เท่ากับ 5 2บวก x ทั้งหมดบวก 1 ก็จะเท่ากับ5บวก 1 นั่นเอง หรือสรุปว่าให้ a b และ c แทนจำนวนใดๆ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c เอาละ ทีนี้หากเราไม่เพิ่มเหรียญทีละ4เหรียญ แต่เราเพิ่มแบบทวีคูณ ซึ่งก็คือการคูณ เช่น เดิมกองเหรียญทั้งสองข้างมีเหรียญอยู่5เหรียญ แต่เราเพิ่มทั้งสองข้างเป็น3เท่า นั่นคือคูณด้วย3 เหรียญทั้งสองกองก็ยังคงเท่ากัน หรือมีค่าเท่ากันทั้งสองข้างอยู่นั่นเอง สรุปก็คือ ถ้ามีจำนวน2จำนวนเท่ากัน นำจำนวนอีกจำนวนหนึ่งมาคูณจำนวนที่เท่ากันนั้นทั้งสองจำนวน ผลลัพธ์จะเท่ากัน เราเรียกว่าสมบัติการคูณ ตัวอย่างเช่น ถ้า x เท่ากับ y ดังนั้นเศษ1ส่วน 6x เท่ากับเศษ1ส่วน 6y หรือสรุปก็คือให้ a b และ c แทนจำนวนใดๆ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว c คูณ a เท่ากับ c คูณ b x บวก1เท่ากับ5ไหนต๋องลองใช้สมบัติการเท่ากันของสมการหาคำตอบดูซิ
x บวก1เท่ากับ5นำลบ1บวกทั้งสองข้างเพื่อให้บวก1หายไปเหลือ x เพียงตัวเดียว นั่นคือ x บวก1ทั้งหมดบวกด้วยลบ1เท่ากับ5บวกด้วยลบ1นั่นคือ x เท่ากับ4ใช้สมบัติการบวก
แล้วข้อนี้ล่ะ 2x เท่ากับ4
2x เท่ากับ4เอาเศษ1ส่วน2คูณทั้งสองข้างเพื่อให้เหลือ x เพียงตัวเดียวนั่นคือเศษ1ส่วน2คูณ 2x เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณ4จะได้ว่า x เท่ากับ2เป็นการใช้สมบัติการคูณ เห็นตัวอย่างที่ต๋องทำไปแล้วนะครับข้อต่อไปเพื่อนๆแก้สมการไปพร้อมๆกันนะครับ
x ลบ2เท่ากับ10
x ลบ2เท่ากับ10จะหาค่า x ได้ต้องใช้สมบัติการบวกเราก็นำ2มาบวกทั้งสองข้างเพื่อให้เหลือ x เพียงตัวเดียวนั่นคือ x ลบ2ทั้งหมดบวก2เท่ากับ10บวก2จะได้ x เท่ากับ12
ดีมาก แล้วถ้ากลับกันล่ะ x บวก2เท่ากับ10
เราก็ใช้สมบัติการบวกโดยนำลบ2มาบวกทั้งสองข้างเพื่อให้เหลือ x เพียงตัวเดียวนั่นคือ x บวก2ทั้งหมดบวกด้วยลบ2เท่ากับ10บวกด้วยลบ2จะได้ x เท่ากับ8
อ้าว งั้นโจทย์ข้อนี้ล่ะ x ส่วน3บวก1เท่ากับ10
เอ๊ยยังไงนะ
นี่คือโจทย์แบบคละระหว่างการคูณและการบวก วิธีทำนะ เราต้องเริ่มจากตัวนอกก่อน จากสมการนี้ก็คือบวกด้วย1 ขั้นที่ 1 บวกด้วยลบ1ทั้งสองข้าง x ส่วน3บวก1บวกด้วยลบ1เท่ากับ10บวกด้วยลบ1จะได้ x ส่วน3เท่ากับ9ขั้นที่ 2 เราก็เอา3คูณทั้งสองข้าง x ส่วน3ทั้งหมดคูณ3เท่ากับ9คูณ3จะได้ x เท่ากับ27
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ช่วง การแก้โจทย์ปัญหาสมการ เอาละก็มาถึงขั้นสุดท้ายกันแล้วสำหรับเรื่องสมการนั่นก็คือการแก้โจทย์ปัญหาสมการโดยการแปลงประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ ก่อนอื่นนะผู้การขอให้หลักไว้ว่าโจทย์ปัญหาสมการนี้โดยมากแล้วจะประกอบด้วย3ส่วนใหญ่ๆคือส่วนที่1จำนวนที่เราไม่ทราบค่าซึ่งก็คือตัวแปรที่เราต้องสมมุติขึ้น ส่วนที่2ต้องมีค่าคงที่คือตัวที่เราทราบค่า ส่วนที่3ต้องมีความสัมพันธ์เท่ากับระหว่างส่วนที่1และส่วนที่2ซึ่งต้องเปลี่ยนความสัมพันธ์นั้นให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ ต้องลองดูโจทย์ปัญหาสมการข้อนี้นะ ชายคนหนึ่งหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเพิ่มน้ำหนักอีก 10 กิโลกรัมแล้ว เขาจะมีน้ำหนักเท่ากับ 70 กิโลกรัม เราไปดูด้วยกันเลยนะ ชายคนหนึ่งหนักเท่าไหร่ไม่รู้ นี่คือส่วนที่ 1 จำนวนที่เราไม่ทราบค่า ซึ่งก็คือสิ่งที่เราต้องสมมุติให้เป็นตัวแปร x เพิ่มน้ำหนักอีก 10 กิโลกรัม ค่า 10 กิโลกรัมคือส่วนที่ 2 ซึ่งเป็นค่าคงที่ เพิ่มก็คือบวก จึงได้เป็น x บวก 10 มีน้ำหนักเท่ากับ 70 กิโลกรัม เท่ากับก็คือส่วนที่ 3 แสดงความสัมพันธ์ระหว่างส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 เมื่อเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์ จะได้ว่า x บวก 10 เท่ากับ 70 จากนั้นก็แก้สมการตามที่เราได้เรียนมาแล้ว เป็นยังไง พอจะเข้าใจไหมต๋อง
ก็คิดว่าพอจะเข้าใจนะครับ
อย่างนั้นลองทำโจทย์ข้อนี้ดูนะครับ หินก้อนหนึ่งหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่รู้ว่า 2 เท่าของน้ำหนักหินเท่ากับข้าวสารหนัก 100 กิโลกรัม
หินก้อนหนึ่งหนักเท่าไหร่ไม่รู้ สมมุติให้เป็น x 2 เท่าของน้ำหนักหิน 2 เท่าคือค่าคงที่ของน้ำหนักหิน ของก็คือคูณ ได้เป็น 2x มีค่าเท่ากับข้าวสารหนัก 100 กิโลกรัม มีค่าเท่ากับความสัมพันธ์ ซึ่งเมื่อเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 2x เท่ากับ 100 ถูกไหมครับ
ถูกต้อง อ้าว ฟังมาตั้งนานแล้ว เธอสองคนน่ะ ใครจะอาสาทบทวนให้ผู้การฟังบ้าง
โรลเลอร์เอง
หลังจากได้ชมกันไปแล้ว สมการจะมีทั้งสิ้น2แบบนะครับ แบบที่1สมการมีตัวแปร แบบที่2สมการไม่มีตัวแปร คงเข้าใจกันแล้วนะครับ
ช่วง เคล็ดลับก่อนกลับบ้าน
มาถึงช่วงเคล็ดลับก่อนกลับบ้าน ก็เป็นหน้าที่ของผมครับโรลเลอร์เบดมหัศจรรย์วันนี้ผมจะทบทวนหัวใจสำคัญที่เราได้เรียนรู้ครับ สมการคือ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับแสดงความสัมพันธ์ เช่น2บวก3เท่ากับ 5 สมการมีทั้งแบบที่มีตัวแปรและไม่มีตัวแปร ตัวแปรก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่านั่นเอง การหาคำตอบของสมการทำได้2วิธี วิธีที่ 1 หาค่ามาแทนลงไป วิธีที่ 2 ใช้สมบัติการเท่ากันของสมการ ได้แก่ สมบัติการสมมาตร เขียนเป็นสัญลักษณ์ดังนี้ ให้ a และ b เป็นจำนวนใดๆ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a สมบัติการถ่ายทอด เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ให้ A B และ C แทนจำนวนใดๆ ถ้า A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C แล้ว A เท่ากับ C สมบัติการบวก เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ให้ A B และ C แทนจำนวนใดๆ ถ้า A เท่ากับ B แล้ว A บวก C เท่ากับ B บวก C สมบัติการคูณ เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ให้ A B และ C แทนจำนวนใดๆ ถ้า A เท่ากับ B แล้ว C คูณ A เท่ากับ C คูณ B การแก้โจทย์ปัญหาของสมการทำได้โดยแยก 3 องค์ประกอบของโจทย์ได้แก่ 1. ตัวที่เราไม่ทราบค่า สมมุติให้เป็นตัวแปร 2. ค่าคงที่คือตัวที่ทราบค่า 3. ความสัมพันธ์ที่แสดงความเท่ากัน มักมีคำเหล่านี้ เป็น อยู่ คือ มี เป็นตัวแสดง ไม่ยากใช่ไหมครับ อย่าลืมจดจำหัวใจสำคัญเหล่านี้นะครับ
ตั้งใจเรียนนะตอง อีกหน่อยน่ะจะได้นำความรู้เรื่องสมการเนี่ยไปใช้ปล่อยยานอวกาศลำแรกของประเทศไทยยังไงล่ะ
ครับผมจะตั้งใจเรียน เพราะคณิตศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องสมการเนี่ยสนุก แล้วก็เกี่ยวข้องกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ไม่ยากด้วย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ประเทศไทย ก็จะเข้าใจเรื่องสมการได้ดีไม่แพ้ผมเหมือนกันครับ แต่ตอนเนี้ยผมต้องกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เป็นเด็กดีกันนะทั้งสองคน
ได้ชมการแก้โจทย์สมการกันไปแล้วนะครับ น้องๆ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนด้วยนะครับ คราวหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ